สวัสดีค่ะ Poraya ค่ะวันนี้จะคุยเรื่องของสิ่งที่เราจะต้อง concern ในการที่เราจะเริ่มทำธุรกิจหรือว่าทำธุรกิจไปแล้ว รวบรวมมาจากประสบการณ์ของตัวเองแล้วก็ไปอ่านมาบ้างสิ่งที่ได้เรียนรู้บ้างได้ 65 ข้อเยอะแยะมหาศาลแล้ว ก็เลยจะขอแบ่งคลิปเนี่ยออกมาเป็น 3 ตอนอันนี้เป็นตอนที่1สิ่งที่ได้เรียนรู้มาหลายๆ ปีรวบรวมมามีอะไรบ้างอย่างแรกเลยเรื่องของถ้าเริ่มทำธุรกิจในการหา partner นะถ้าทะเลาะกับ partner ทะเลาะกันให้จบตั้งแต่แรกสิ่งที่เราคิดออกทั้งหมดเนี่ยคุยกันให้เคลียร์สัดส่วนเป็นเท่าไหร่ใครทำอะไรการบริหารการเงินใครทำเงินลงทุนเท่าไหร่มีโอกาสที่จะขาดทุนไหมถ้าขาดทุนเราจะเสียกันคนละเท่าไหร่คุยกันให้เคลียร์ตั้งแต่ต้นอย่ามาทะเลาะกันทีหลังนะแล้วก็ ถ้าดูแล้วไม่ work ตั้งแต่ต้นอย่าฝืนจริงๆนั้นหา partner ในการทำธุรกิจน่ะมันสำคัญมากแล้วมันก็มีหลักการอย่างอื่นด้วยแต่ที่เน้นๆเลยเริ่มต้นเนี่ยคุยกันให้เคลียร์ว่าจะมีโอกาสขาดทุนเท่าไหร่นะคะรับได้ไหมมีความเสี่ยงเท่าไหร่ใครทำอะไรลงทุนเท่าไหร่การจ่ายผลตอบแทนเป็นยังไงหน้าที่ของแต่ละคนเป็นยังไงอันนี้เรื่องของการหา partner เนาะต้องคุยกันให้เคลียร์ทะเลาะกันให้จบ ทุกประเด็นที่คิดออกต้องคุยกันให้รู้เรื่องก่อนนะคะต้องคุยกันเรื่องเวลาด้วยนะคะเวลาเนี่ยมันต้องมีให้จะจัดสรรเวลาอย่างไรใครจะเข้ามาอาทิตย์ละ3วันอาทิตย์ละ4วันแต่ถ้าอาทิตย์ละวันไม่โอเคนะไม่โอเคจริงๆเพราะว่าในการเริ่มต้นธุรกิจมันต้องมีเวลาให้แล้วก็จะต้อง strict เรื่องของเวลาแล้วก็การทุ่มเทมากๆ partner ที่ประเภทมีแต่ตังเวลาไม่มีเนี่ยอย่าดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะมาทะเลาะกันทีหลังเขาจะไม่รู้เรื่องหลายๆเรื่องแล้วเดี๋ยวก็จะมาตีกันอย่าหา partner ที่รวยอย่างเดียวแต่ไม่มีเวลาเพราะว่าเวลาน่ะมันสำคัญมากต้องคุยกันให้เคลียร์ว่าเขาจะเข้าออฟฟิศกี่วันวันไหนบ้างเนาะถ้าเข้าอาทิตย์ได้วันเดียวหรือครึ่งวันอย่างนี้จะไม่โอเคเพราะว่าเวลามันมีปัญหาแล้วมันจะทะเลาะกันเพราะว่าเขาจะไม่รู้รายละเอียดของบริษัทเพราะว่าเขาเข้ามาแค่อาทิตย์ละวันก็เอาเงินมาลงอย่างเดียว แบบนี้มันจะทำให้เกิดปัญหาภายหลังนั้นตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไม่เอาอย่าหา partner ที่เป็นนักวิชาการนะที่เป็นแบบอาจารย์มหาลัยอย่างมันต้องดูดีๆอ่ะถ้าเป็นนักวิชาการจ๋ามากเนี่ยมันจะ stick to the rule มากเกินไปหลักการของการทำมันจะต้องเป็น 1 2 3 4 5 มันไม่สามารถกระโดดข้ามขั้นตอนได้พวกเนี้ยอย่าเลยนะคะมันจะทำให้การทำงานเนี่ยมีความขัดแย้งกันได้สูงงั้นก็ควรจะหลีกเลี่ยงตั้งแต่ต้นอีกอันหนึ่งก็คืออย่ายืมเงินเพื่อนมาทำค่ะนะถ้าเราไม่มีเงินทุนเอาทำแต่น้อยแต่ไม่ยืมเงินเพื่อนมาทำเพราะว่าธุรกิจมันมีความเสี่ยงการยืมเงินเพื่อน หรือการให้เพื่อนยืมเงินมันไม่ดีทั้งสองอย่างอ่ะเอาเท่าที่เรามีเรื่องของการยืมเงินเป็นเรื่องที่ sensitive มากเลยนะคะมันเรื่อง sensitive แบบนี้ไม่ควรเอาเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจเลยโดยเฉพาะในช่วงแรกๆของการเริ่มต้นธุรกิจ partner ของเราคนที่เราเลือกแล้ว ต้องมีเวลาที่จะคุยกับเรา ทุกวัน ถ้าไม่ทุกวันก็บ่อยที่สุดเท่าที่จะบ่อยได้เพราะว่าในการทำธุรกิจแรกๆเนี่ยมันมีเรื่องที่ต้องทำต้องรับรู้ไปด้วยกันเยอะมากงั้นก็ควรที่จะคุยกันทุกวัน ถ้าไม่ได้เข้ามาในออฟฟิศแล้วเจอกันทุกวันเนี่ยควรจะโทรศัพท์คุยกันแล้วก็อัปเดตเรื่องราวในออฟฟิศจนกว่าบริษัทเนี่ยมัน settle หมายถึงว่ามันสามารถที่จะ run ไปด้วย ตัวมันเองแล้วเรานั่งบริหารอย่างเดียวอย่างนั้นในอีกเรื่องนึงแต่ถ้าเป็นการเริ่มต้นธุรกิจมันจำเป็นมากที่หุ้นส่วนทางธุรกิจของเราเนี่ยจะต้องมีการสื่อสารที่เข้าใจกันในทุกเรื่องและเป็นการสื่อสารเชิงลึกเชิงละเอียดด้วยนะการสื่อสารมันจะเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆคือมันจำเป็นต้องจ้างคนจ้างพนักงานแล้วก็เราจำเป็นที่จะต้องจ่ายเงินที่แม้ว่าจะสูง ก็จำเป็นเพื่อให้ได้พนักงานที่ดีแต่ไม่ใช่เราได้คนเก่งแล้วเราไม่ต้องดูแลเยอะก็ได้ในช่วงแรกๆเนี่ยไม่ได้เลยเราจะต้องประคับประคองธุรกิจเราจะต้องมีคนเก่งแล้วเราก็จะต้องมีการสื่อสารที่ดีมากๆกับ partner ของเรานะมันเป็นสิ่งที่จะสามารถทำให้ธุรกิจเนี่ยก่อร่างสร้างตัวได้เรื่องสำคัญอีกอันนึงก็คือเรื่องของ cash flow cash flow ไม่ใช่เงินสดในมืออย่างเดียวแต่หมายถึงกระแสเงินสดที่จะหมุนเวียนในบริษัทเราอาจจะมีเงินทุนสำรองอยู่เท่านี้เป็นเงินที่ลงทุนแล้วก็เรามีวางแผนว่า3เดือนมันจะต้องมีรายได้ที่เข้ามาแล้วที่มันหมุนไปเนี่ยมันพอเพียงหรือเปล่าเงินที่เข้ามามันจะต้องมากกว่าเงินที่หมุนไปในช่วงที่มีการดำเนินธุรกิจแล้วเราพอที่จะแบกรับภาระที่เงินที่ออกไปมันมากกว่าเงินที่เข้ามาได้กี่เดือนอันนี้มันเป็นการบริหาร cash flow แล้วมันจะต้องบริหารให้ดีไม่อย่างนั้นทุนมันจะจมมันจะต้องเรียกทุนเพิ่มเรื่อยๆเนี่ยมันไม่โอเคละการทำธุรกิจต้องวางแผนค่ะการวางแผนต้องวางแผนเป็นเฟสๆนะเราจะต้องเริ่มต้นจากการขายผลิตภัณฑ์ 1-2 ตัวก่อนลงทุนซื้อเข้ามาเท่านี้ การที่เราลงทุนซื้อเข้ามาเราต้องรู้แล้วนะว่าเราขายใครถ้าซื้อเข้ามาแล้วยังไม่รู้ว่าขายใครอย่าเพิ่งซื้อนะเฟส1กี่เดือนเฟส2กี่เดือนเฟส3กี่เดือนทำทีละเฟสเพื่อให้ cash flow เนี่ยมันมีเข้ามากกว่าออกแล้วมันสามารถจะขยายไปเฟส2ถ้าเงินมันเข้ามากกว่าออกแล้วขยายไปเฟส3แบบนี้วางแผนทีละเฟสสิ่งที่สำคัญอีกอย่างสำหรับธุรกิจใหม่ก็คือเรื่องเครดิตธุรกิจใหม่ๆเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องที่เราติดต่อกับซัพพลายเออร์แล้วเขาไม่ค่อยเชื่อถือเพราะว่าเรายังอาจจะเป็นบริษัทที่เพิ่งตั้งไข่เพิ่งจะเริ่มต้นลูกค้ายังไม่เยอะยังไม่เป็นที่รู้จักเราต้องเลือก partner ที่เชื่อใจได้ช่วยเหลือเราแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาแต่สิ่งสำคัญเราก็ต้องมีเครดิตที่ดีการทำทุกอย่างการตั้งบริษัททุกอย่างเนี่ยเราจะต้องคิดในแบบ win win ก็คือตั้งแต่ลูกค้าซัพพลายเออร์แล้วก็พนักงานเลยนะคะต้องคิดว่าเราให้อะไรเขาไม่ได้คิดว่าเขาจะให้อะไรเราอย่างเดียวแล้วการที่เราให้เขาและให้เขาให้เราเนี่ยมันจะต้องได้รับแบบที่เป็นความพึงพอใจทั้งสองฝ่ายด้วยเพราะเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ยมันจะต้องคิดเป็น step วางแผนเป็น phase แล้วก็อย่าหวังว่าจะรวยโอ้ ธุรกิจเทรนด์นี้มันมาฉันลงทุนเนี่ยฉันต้องรวยภายใน 6 เดือน มันไม่มีเรื่องแบบนั้น มันต้องลงมือทำแล้วก็วางแผนเป็นเฟสๆแล้วก็แก้ปัญหากันไปเรื่อยๆ อีกอย่างหนึ่งการทำธุรกิจโดยเฉพาะแรกๆเลยอะค่ะทำให้รอบคอบจำเป็นมากต้องมีทนายนั้นในการทำสัญญากับลูกจ้าง แม้ว่ามันจะเป็น win win เนาะแต่ว่ามันต้องมีสัญญาจ้าง การทำสัญญากับ partner หุ้นส่วนของเราใครรับผิดชอบอะไรทุนเท่าไหร่ยังไงมันก็ต้องมีสัญญาเหมือนกัน การที่เราคุยกับซัพพลายเออร์เราซื้อของอะไรพวกนี้ทุกอย่างควรจะมีลายลักษณ์อักษรหรือแม้แต่การคุยกันในที่ประชุม มีข้อสรุปอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยควรจะมีเป็นลายลักษณ์อักษรว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่เราคุยกันเรื่องอะไรได้ข้อสรุปเรื่องอะไร การทำธุรกิจโดยเฉพาะการทำธุรกิจในระยะแรกต้องรอบคอบมากๆ เพราะฉะนั้นเรื่องของสัญญาที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ เรื่องของบันทึกที่เป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยต้องมีจริงๆ การที่เราทำจะไม่ให้เกิดการโยนกันไปโยนกันมาก็คือ 1 เราเคลียร์กันทุกประเด็นในที่ประชุม 2 ให้มีการจดบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร ถ้าต้องเซ็นกำกับและให้ที่ประชุมเซ็นกำกับนะคะ เพื่อวันข้างหน้ามันจะได้ไม่ต้องมาเถียงกันว่าฉันพูดอย่างนี้ฉันไม่ได้พูดแบบนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ ฝากไว้วันนี้แค่นี้เดี๋ยวเรามาต่อ episode 2 กันนะคะคราวหน้าขอบคุณมากสำหรับการติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ